อีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นเจ้าของช่อพ่อเขาเสียใจดิพ่อใช่ป่ะเขาอุตส่าห์ทำให้อ่ะ
เขาเสียใจอะ เสียที่
ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นช่อนั้นไม่ใช่ของนุ่น
ใช่แต่ไอ้นุ่นไปงานรับปริญญาแต่แค่ว่ามันไม่ใช่ของไอ้นุ่นเราก็ต้องพูดตามความจริงไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้มันเกินเลยเพราะการที่เราเข้าใจไปว่าเป็นของนุ่นอะแล้วมันเกิดความเสียใจกับอีกคนนึงมันก็ไม่ควรเราก็ต้อง
ของนุ่นมันอยู่ตรงนี้นุ่นไป ใช่
save ทุกคนที่ให้รางวัลมาใช่ปะไออย่างสมมติพี่อย่างเงี้ยพี่ถือรางวัลไปให้อย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วคนไปบอกว่าสมมติพี่ถือไปแทนนะสมมติพี่หยิบรางวัลเนี้ยไปให้แทนฟิล์ม
อืม
แล้วคนบอกว่าอุ้ยแม่หนึ่งให้ ทั้งที่จริงๆแล้วมันคือของฟิล์มมันก็ไม่
มันจะเป็นการดิสเครดิตกันไงทุกคน
ใช่
นี่ถ้าเขายังอยู่เขาก็เสียใจตายแล้ว
อืม
อย่างนี้หรอ
อืม
เสียใจจริง
แต่ว่าเราสมควรพูดอยู่แล้วพ่อหนูก็เลยพูดแจ้งไป
ก็มันเรื่องจริงก็ได้
ใช่
แต่หนูก็พูดในมุมทั้ง FC นะ FC ก็ไม่ผิดที่จะเข้าใจแบบนั้นเพราะในโพสต์ไม่ได้ใส่รายละเอียดและไอ้นุ่นมันแค่ชอบสีม่วงพอดีหนูเลยว่าถ้าทั้งสองฝั่งไม่มีใครผิดอยู่แล้วหนึ่ง FC ไม่ได้ผิดที่จะคิดแบบนั้นเพราะย้อนเวลากลับไป3
อืม
ปีคนก็มโนได้ต่างๆนานา
มันคิดได้เพราะมัน
แล้ว
อักษรเดียวกันไง
ไม่ใช่ของนุ่นเพราะว่านุได้จากพี่คนเนี้ย
นุ ก็นอน
วันนั้นมันยังตกใจแล้วพี่โอ้โหพี่ส่งจากเมืองนอกมาช่อขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
นุยังโพสต์เลยว่าผมตกใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อโพสต์ให้พี่
แต่ของไอ้นุ่นมันติดอยู่ฝั่งนี้
ใช่นุ่นอยู่ฝั่งนี้ผมจำได้
มันคนเราอะแม่ในความคิดที่มันผิดพลาดแค่นี้เมื่ออ่ะคนลงช่อดอกไม้มันไม่รู้อ่ะอันนี้หนูพูดตรงๆนะ แม่เล่าซ้อมร้องหน่อยอยากฟัง จะบอกแบบนี้นะคนที่ ไม่รู้อ่ะเอาไปลงอ่ะ แล้วเราจะว่าเขาเลยอ่ะมันก็ไม่ใช่นะ สีม่วงอ่ะ ไอ้นุ่นมันก็ชอบสีม่วงอ่ะตัวเอ็นอ่ะไอ้นุ่นมันก็ตัวเอ็นไหมอ่ะ เวลาปริญญาไอ้นุ่นก็ไปอ่ะ มันผิดตรงไหนอ่ะ มันผิดตรงไหนที่จะคิดอ่ะแล้วมันไม่ใช่คำพูดที่ทำร้ายโอเคพอวันหนึ่งเรารู้ว่าอ๋อโอเคเรารู้ว่า อ๋อ ช่อนี้ไม่ใช่ของนุ่นนะช่อนี้เป็นของอีกคนโอเคเรารู้แล้วเราไม่ต้องลบโพสต์เราอธิบายใต้คอมเมนต์เลยช่อนี้น้องนุได้แจ้งแล้วนะว่าเป็นของ FC ที่อยู่ต่างประเทศที่ support น้องมานานแค่นั้นเลยแล้วเราก็ไม่ต้องไปทัวร์ลงกันว่าไปลงทำไมเนี่ยสร้างเรื่องสร้างราว มันไม่ใช่สร้างเรื่องสร้างราว มันไม่ใช่สร้างเรื่องสร้างราว ไม่ต้องไปด่าใคร ทุกคนมีสิทธิ์จะคิด แล้วเขาก็ความคิดเขามันก็ไม่ได้ไปทำร้ายคนไม่รู้เนาะ ไม่ได้มโนไงว่าวงในอย่างนั้นเนี้ยถ้ามโนว่าวงในบอกมาว่าเป็นของนุ่นคนนั้นคนนี้บอกมาว่าเป็นของนุ่นเพราะว่า แต่นี่ไม่ใช่เขาก็ลงอ่ะเห็นโพสต์ก็ลง เห็นคลิปในไลฟ์เก่าๆก็เอามาลงหนูมองว่ามันเป็นปกตินะ หนูเองหนูยังคิดเลย